ผมสเต็กลุงหนวดนั่นเองนะครับผมสาขาสามัคคีประชาชื่นจะอยู่ที่จอมเทียนนะนะครับผมนี่มีสเต็กปลาไม่ใช่ดิอันนี้คือสลัดปลานะครับผมแล้วก็เป็น มันบด <laughs> นี่เขาต้องให้กินราดไปเลยนะ เอ้ย
สลัดปลากรอบเหรอเธอ
ราดเยอะ ใช่แล้ว
อือหือ
ราดแบบนี้เลยเยิ้มๆให้หมดให้หมด <laughs> เป็นไง ต้องลองชิมต้องลองชิม ชิมปลาก่อนอันดับแรกเลยปลาคำโตๆ
อือหือ
อื้อหือ
ฉ่ำมาก
ร้อน อืมอร่อย อืม
ได้อะไรมาด้วยอ่ะ มีมันบดเหรอ ร้อนเหรอ
อ๋อร้อนมาก นี่ก็คือ อืม อืม
<laughs> กินแบบทรมานไม่ร้อยเยนเลยนะ
ร้อนมากจริง อืมโอเคมาแล้ว อืม
อันนี้คือ
สลัดเขาก็จะมีข้าวโพด อันนี้ก็คือมันบดครับผมแล้วก็โรยซอสด้วย pepper พริกไทยดำนะครับอร่อยนะอันเนี้ยน่าอร่อย
เหมือนไอติมเลยเหรอ
แล้วตัวเนี้ย ใช่ <laughs> น่ารักว่ะ ตัวเนี้ย
อืม
สลัดก็ให้ทั่วไปนะครับโพด หัวหอมแล้วก็เป็นมะเขือเทศแล้วก็เป็นผักกาดนั่นเองแล้วแครอทนะครับ ใช่ไหม
แบบสลัดเนอะ
อืม อืม น้ำสลัดได้นะอร่อยเลย อืมน้ำมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ขี้เมาทะเล อือหือ ไม่ธรรมดา
อันนี้คืออีกเมนูคือ
ไส้ไก่
มีไข่ดาวด้วย
ใช่อันนี้สั่งเพิ่มนะครับ
อุ้ยแต่อันเนี้ย มาทีไรต้องสั่ง
อันนี้อร่อยมากใช่ ดูดิข้างในครับเพิ่มเยอะมากอ่ะ ที่มาเขาทำใหม่สดๆแล้วรสชาติขี้เมาเขาอร่อยมากเลยนะ มากินบ่อย
อืม สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะเธอ
อืม อืมใช่ประมาณนั้น
ดูเขาให้มาแบบนี้เลยนะ
ดูดิหอยเป็นตัวเลยมาเน้นๆเลยมันไม่ได้แบบน้อยนะดูดิ ดูดิ
ใช่
โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ
อาชิมเธอ ชิมร้อนๆเลย
เอาอีกแล้วร้อนอ่ะ
<laughs>
โอ้มันใหญ่มากไม่ได้แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มันร้อนมากนะ อืมมาใช่ไหมโอ้ยมันร้อน
ร้อนอย่ากิน อย่ากินคำใหญ่ดิ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้ เราดูเส้นเขาก่อนนะง่ายๆชิวๆนะอืม อืม
อือหือ
อืม
สูบเข้าไป
อืม
อือหือ
อืม
ควันยังออกอยู่เลยนะเธอ
อร่อย <laughs> อร่อยอร่อย แต่ว่าขอหอยอ่ะหาหอยอ่ะ แล้วถ้าพลาดไม่ได้คือตัวนั้นอ่ะ
หอยเขาอยู่ด้านล่างมันเยอะมากอะ
เนี่ย นี่ไง หอยจิ้มหรอนี่เขาเรียกว่าหอยน่าจะเป็นหอยเชลล์นะ อร่อยอยู่ โอ้ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยู่
อืมกินดีๆร่วงหมดแล้ว
ไม่อยู่ <laughs> อ่าโอเคมานี่นะไม่หอยทีนึง อืม <laughs> นี่อร่อยมากนะครับ อืม เรามาลองมันบดดีกว่า นี่ผมบอกว่า อันเนี้ยผมมาทุกครั้งอ่ะกินทุกครั้งเพราะอร่อยมากเลย ดูข้างในเลย อืมดูดิมันเยิ้ม มันบดล้วนๆ เปเปอร์ลงท้องครับ อือหือ
มันเป็นรสชาติยังไงเธอมันบดอะ
ก็คือแบบรสชาติมันนวลนวลนุ่มๆแบบแบบนุ่มๆแน่นๆอย่างไม่รู้แบบ เออแน่นจริงอร่อยแล้วอร่อยจริงพลาดไม่ได้เมนูเนี้ยมันก็ซอส pepper เข้มข้นมากนะครับบอกเลยว่าอร่อย
ไม่กลิ่นพริกไทยดำเนาะ
อืมดูเต็มเลย พริกไทยดำอร่อยมากเดี๋ยวดูดูซอสเขาดิเห็นไหม มันจะข้นมาก มันบด
ไปพอแล้วจะไปกินแล้วเลิกพูด
<laughs> นะอร่อยอะไร
เออ
อืม
ไปกินดีกว่า